สมรภูมิแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่นเดือด ยกที่ 1 สมรภูมิแบนเนชั่นยังคงระอุ แต่เริ่มเห็นเค้าลางของสมรภูมินี้ และเห็นแนวโน้มบางอย่าง ยกที่ 1 จากแรกเริ่มเครือข่ายเนชั่นปากแข็ง บอกว่าไม่มีผลอะไร แฮชแท็กแบนเนชั่นไม่สามารถทำอะไรได้เพราะลูกค้าเป็นคนละกลุ่ม ลูกค้าที่เป็นเยาวชนไม่ใช่ลูกค้าของสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนเนชั่น ยังไม่ทันพ้นข้ามสัปดาห์ ถัดมาเพียง1หรือ2วัน เนชั่นออกแถลงการณ์วอนหยุดแบนเนชั่น บอกไม่เป็นธรรมกับสปอนเซอร์ เพราะสปอนเซอร์ไม่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวของเนชั่น ฮ่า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  ล่าสุดสปอนเซอร์ถอนเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็นฟู้ดแพนด้า ไม่ว่าจะเป็นสิริบัญชาแอลกอฮอล์ ล่าสุดไทยประกันก็ถอนแล้ว วันนี้สนธิญาณยังปากแข็งออกคลิปว่า แจ้งความบก.ลายจุดในฐานะคนชักชวนกันแบนสปอนเซอร์เนชั่น แถมยังคุยว่าเป็นกองทัพข่าวสาร ชาวเน็ตสวนทันทีกองทัพข่าวปลอมหรือ fake news นะสิฮ่าฮ่าฮ่ามันจริงๆงานนี้ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ สื่อออนไลน์หลายสำนักได้นำเสนอข่าวดังกล่าว สนุก .com บอกว่าเนชั่นออกแถลงการณ์ปมแบนเนชั่น แฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่น ฟู้ดแพนด้าแถลงการถอนโฆษณาทีวีเนชั่นฟู้ดแพนด้าระงับโฆษณาทีวีเนชั่น นี่เป็นข่าวคราวความคืบหน้าในโลกออนไลน์ของหลายสำนัก รายละเอียดเป็นต้นว่า ฟู้ดแพนด้ามีแถลงการจากฟู้ดแพนด้าประเทศไทย กรณีสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการโฆษณาทางสำนักข่าวทีวีเนชั่น ฟู้ดแพนด้าขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าหลังจากการพิจารณาและทบทวนปรับแผนการตลาดของฟู้ดแพนด้าในช่องทางต่างๆแล้ว ฟู้ดแพนด้าประเทศไทยได้ตัดสินใจระงับการโฆษณาทางสำนักข่าวทีวีเนชั่น และกำลังปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานการตลาดของบริษัท นั่นคือสาระสำคัญของฟู้ดแพนด้า ทางด้าน แอลกอฮอล์ 70% ของสิริบัญชา แอดมินสิริบัญชาโผล่อีกราย ตอบถอดโฆษณาจากสื่อดังแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อวานสิริบัญชาแจ้งทางกล่องข้อความผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ว่าได้ถอดโฆษณาออกแล้วนะครับ จึงเกรียนมาเพื่อทราบ แฮชแท็กไม่เอารัฐประหาร แฮชแท็กแบนเนชั่น ทางด้านไทยประกันชีวิตบอกว่า ประกาศเรื่องการสนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่น บริษัทไทยประกันชีวิตขอเรียนชี้แจงว่าปัจจุบันบริษัทไม่ได้สนับสนุนโฆษณาเครือเนชั่นแต่อย่างใด ภาพที่ออกทางสื่อต่างๆไม่ตรงกับความเป็นจริง ทั้งนี้อยู่ระหว่างรอการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากเนชั่น อดีตไม่รู้แต่ปัจจุบันไม่มีนะครับ ไทยประกันบอกมา เรื่องราวมันจริงๆ ตอนก่อนหน้านี้เนชั่นทีวีปากแข็ง บอกว่าแบนสปอนเซอร์เนชั่นไม่ได้ผลหรอก เมื่อวานนี้ 18 สิงหา 2563 แบรนด์เนชั่น ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ โดยกลุ่มเด็กๆได้ร่วมกันที่จะแบนผู้สนับสนุนช่องเนชั่น ทั้งแฮชแท็กแบนเนชั่นแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่น ถือเป็นหนึ่งในช่องทางข่าวสารที่ตรงข้ามกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่ผลักดันอยู่ อย่างไรก็ตาม วิธีการแบนนี้แบบนี้อาจไม่ได้ผลมากมาย เนื่องจากผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ลงเป็นลูกค้ากลุ่มที่ไม่ใช่เยาวชนเป็นกลุ่มผู้ใหญ่มากกว่า จึง แคมเปญนี้จึงไม่อาจส่งผลอะไรเลยกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ นั่นคือเริ่มต้นยก ถัดมาไม่นานไม่ทันข้ามสัปดาห์เพียง1หรือ2วัน เนชั่นทีวีออกแถลงการณ์ปมแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่นโอดครวญโดนโจมตีหลายเรื่อง วอนหยุดแบนสปอนเซอร์ ฮ่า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  เรื่องราวมันชักจะมันจริงๆไปกันใหญ่ ในโลกอินเทอร์เน็ตฝั่งที่แบนเนชั่นก็ทำรายการสินค้าต่างๆที่สนับสนุนเนชั่น ไม่ว่าจะเป็น Oral B ซุปไก่คนอ ชาลีเฟส เดสโตน เวชพงศ์โอสถ คอดี้พลัส โดฟ นมตามะลิ วาสลีน ฟ้าไทย เทพไทย โอเคเฮอร์เบิล วอลโปรแม็ก ซีทรา บรีส ยูทฟูลฟู้ด เคลียร์ แอร์เอ็กไทยประกันชีวิต สินค้าในเครือไรออน รอยไทย แป้งเด็กน่ารัก ซาร่าและอภัยภูเบศร ชาวเน็ตชักชวนให้แบนสินค้าเหล่านี้ เพราะไปสนับสนุนเครือเนชั่น พร้อมกับทำรายการลิสต์สินค้าชนิดต่างๆมากมายที่ อยู่ในเครือข่ายของสินค้าดังกล่าว อีกทั้งบอกว่าให้ร่วมกันสนับสนุนแบรนด์ที่ไม่สนับสนุนเนชั่น เนชั่นทีวีและป่ารอยต่อ ให้สนับสนุนสินค้าดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นพาราดอนแท็ก เดนสติสเซนโตไดดอกบัวคู่คอนเกต เดสตอน แคร์ นีเวีย ยูซิลีน กานิเย่ แพนทีน เฮดโชเดอร์ รีจอยส์ ยำยำ นิชชิน ไวไว อร่อยดี อัมพวา รสดี เด็กสมบูรณ์ สกอต แอทแทก ไฮเตอร์ ไฮยีน ไทเลนอล 500 ดีคอเจน นี่เป็นตัวอย่างที่เป็นสมรภูมิของสงครามข่าวสาร สินค้าที่ไม่แคร์ผู้บริโภค ไม่สนใจผู้บริโภค ใครจะซื้อก็เชิญซื้อกันไป แต่ชาวเน็ตรณรงค์ให้ซื้อสินค้าที่ไม่สนับสนุน สื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณ ต้นเรื่องราวเกิดจากการที่ไปแอบอ้างสำนักข่าวอื่น เพื่อรายงานข่าวบอกว่าเป็นของตัวเอง แล้วปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริง หลังจากนั้นเมื่อชาวเน็ตจับได้ว่ามาหลอกลวงปิดบังข้อมูล จึงมีการแบนสปอนเซอร์เนชั่นออกมาอย่างเป็นระยะระยะ อันหนึ่งการออกแถลงการของเครือเนชั่นที่วอนให้หยุด แบนสินค้าแบนสปอนเซอร์เนชั่น เนชั่นได้โพสต์เรื่องนี้เมื่อวันที่ 19 สิงหาโดยสรุปนะครับว่าแถลงการจากใจเนชั่น เนชั่นทีวีขอแถลงชี้แจงกระแสโจมตีในหลายเรื่องราว และการสร้างแคมเปญให้เลิกซื้อสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของเนชั่น โดยนำตาสัญลักษณ์ของบริษัทเอกชนมาเผยแพร่ ทำให้ผู้ประกอบการและสินค้าได้รับความเสียหายทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายงานข่าวของสื่อวงเล็บสื่อมึงนั่นแหละ 19 สิงหาจากประเด็นที่ผู้สื่อข่าวหญิงของสำนักงานข่าวเนชั่น ไม่ระบุต้นสังกัดที่แท้จริงระหว่างไปรายงานข่าวการชุมนุมของประชาชนปลดแอก เมื่อวันที่ 16 สิงหาจนถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์พร้อมติดแฮชแท็กไม่สนับสนุนสปอนเซอร์เนชั่นนั้น นายฉัตรชัย ผู้โคกหวายกรรมการผู้จัดการใหญ่เนชั่นทีวี ได้ออกแถลงการขอแสดงความเสียใจ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีใจความดังนี้ เรียนสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนและผู้ชมเนชั่นทีวีทุกท่าน ตามที่มีกระแสในสื่อโลกออนไลน์เกี่ยวกับทวิตเตอร์ที่มีการติดแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่น จากความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการนำเสนอข่าวการเมืองเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกนั้น ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีไม่ได้นิ่งนอนใจ ขอแถลงทำความเข้าใจตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. เนื่องจากสถานีโทรทัศน์ทีวีเนชั่นมีสถานะเป็นสถานีข่าว จึงมีหน้าที่รายงานเหตุการณ์ต่างๆและความเป็นไปในบ้านเมืองทุกด้าน ซึ่งเนชั่นทีวีถือเป็นหลักปฏิบัติตลอดมาบนพื้นฐานจริยธรรมและกรอบจรรยาบรรณวิชาชีพ วงเล็บมึงไม่อายเลยนะพูดเนี่ย โดยนำการเสนอข่าวทุกมิติทุกด้านไม่เลือกข้างทั้งข่าวการเมืองสังคมอาชญากรรมเศรษฐกิจและต่างประเทศ เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลแก่ผู้ชม ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและเท่าทันสถานการณ์ วงเล็บเนชั่นมันของนายฉายบุญนาคกับมาดามเดีย กำลังหลักของพรรคพลังประชารัฐ ว่าแต่คดีของนายฉายวันนี้ถึงไหนแล้วหรือเป็นการแลกเปลี่ยนกันกูไม่ลืมนะเว้ย 2. กรณีที่มีกระแสข่าวว่าผู้สื่อข่าวภาคสนามของเนชั่นไม่ได้แจ้งสังกัดที่แท้จริงระหว่างลงพื้นที่รายงานข่าวการชุมนุม และขอสัมภาษณ์ผู้ชุมนุมนั้น กองบรรณาธิการได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริง โดยผู้สื่อข่าวชี้แจงว่าสาเหตุที่ต้องปกปิดต้นสังกัดเนื่องจากการรายงานข่าวการชุมนุมหลายพื้นที่ที่ผ่านมาทีมข่าวเนชั่นถูกคุกคามด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายและกดดันการปฏิบัติหน้าที่มาตลอด ทำให้ผู้สื่อข่าวภาคสนามรายนี้รู้สึกวิตกกังวลจึงตัดสินใจผิดพลาดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งกองบรรณาธิการเรียกมาตักเตือนและลงโทษตามระเบียบบริษัทไปแล้ว โดยได้จัดทำข่าวและแถลงการชี้แจงผ่านทุกช่องทาง ส่วนเนื้อหาข่าวที่ผู้สื่อข่าวหญิงรายนั้นได้นำมาเสนอผ่านหน้าทีวีไม่มีข้อความใดบิดเบือนข้อเท็จจริง แต่เป็นการสร้างกระแสจากฝ่ายที่เห็นต่างทางการเมืองจนเกิดความเข้าใจผิดและมีการแชร์ข้อความรวมทั้งความคิดเห็นไปต่างๆนานา ยังยืนยันว่าไม่ได้บิดเบือนใดๆโถเอ้ยตุ้ย เนชั่นทีวีขอยืนยันว่าได้ทำหน้าที่รายงานข่าวทุกข่าวตามข้อเท็จจริงทุกด้านและเปิดพื้นที่ให้ผู้ถูกพาดพิงได้ชี้แจงทุกครั้งเรื่องนี้สามารถตรวจสอบได้จากหน้าจอเนชั่นทีวีทุกช่วงทุกรายการและทางสถานีไม่เคยมีประเด็นถูกฟ้องร้องจากฝ่ายการเมืองทุกฝ่ายเลยแหมช่างพูดนะมึง 3. การสร้างกระแสในโลกโซเชียลโดยเฉพาะ Twitter ให้แบรนด์สินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของเนชั่นทีวีนั้น ทางสถานีขอชี้แจงว่าสปอนเซอร์ที่เป็นผู้สนับสนุนทั้งหมดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเสนอข่าวของสถานีไม่ว่าจะเป็นทางใดๆก็ตาม วงเล็บเกี่ยวข้องก็สนับสนุนทีวีมึงไง โถ่เอ้ย จึงขอความกรุณาชี้แจงทุกฝ่ายให้หยุดนำแบรนด์สินค้าหรือตราสัญลักษณ์ของบริษัทเอกชน ที่เป็นสปอนเซอร์มาเกี่ยวข้องกับการรายงานข่าวหรือเป็นเครื่องมือในการแสดงความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนชั่นเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่สร้างความเสียหายต่อแบรนด์สินค้าอย่างไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมยังไงไม่เข้าใจก็เขาไม่ซื้อจะไม่เป็นธรรมได้ยังไง <laughs> บังคับให้ซื้อถึงจะเป็นธรรมหรือยังไง 4. ข้อมูลหลายอย่างเกี่ยวกับเนชั่นทีวีที่ปรากฏอยู่ในสื่อออนไลน์ขณะนี้เป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนบางเรื่องเป็นภาพเก่ามาตัดต่อใหม่มาโจมตีใช้ hate speech เพื่อสร้างความเกลียดชังและความแตกแยกในบ้านเมือง ซึ่งเนชั่นทีวีได้มอบให้ฝ่ายกฎหมายฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทุกรายโดยไม่ละเว้นและจะเอาผิดจนถึงที่สุด จนนาทีนี้ยังปากแข็งบอกว่าคนอื่นเขาบิดเบือนมึงนั่นแหละตัวบิดเบือนเนชั่นทีวี จึงเรียนมาเพื่อทำความเข้าใจและขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนสถานีโทรทัศน์เนชั่นด้วยดีเสมอมา เรายืนยันว่าจะยืนหยัดรายงานข่าวที่ถูกต้องบนพื้นฐานของจริยธรรมและกรอบจรรยาบรรณ ช่างกล้าพูดนะ ตลอดจนพิทักษ์รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หงายการออกมาแล้วอีกแล้วเหมือนเดิม เพื่อให้เนชั่นทีวีเป็นหลักในการนำเสนอข่าวสารเพื่อบ้านเมืองต่อไป ขอแสดงความนับถือชัดชัย ผู้โคกหวายกรรมการผู้จัดการใหญ่เนชั่นทีวี วงเล็บตัวแทนนายฉายบุญนาคคนที่ถูก ฟ้องร้องคดีฟอกเงินในตลาดหลักทรัพย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหลักทรัพย์ และมาดามเดียคนที่มีสามีถือหุ้นแต่ตัวเองบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับหุ้นสื่อ ตุย นี่คือเรื่องราวของเนชั่นทีวี ที่รายงานข่าวออกแถลงการณ์ล่าสุดวันนี้สนธิญาณอัดคลิปลั่นเนชั่นคือกองทัพข่าวสารที่สำคัญของประเทศเผยแจ้งความบก.ลายจุดแล้ว เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2563 มติชนออนไลน์รายงานข่าวว่า เกิดกระแสแชร์คลิปใน Facebook สนธิญาณชื่นหทัยในธรรมซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปว่าเนชั่นทีวี 22 ได้แจ้งความดำเนินคดีกับสมบัติบุญงามอนงค์ นอกจากนี้นายสนธิญาณยังระบุว่าเนชั่นทีวี 22 ทำหน้าที่สื่อของประเทศของคนไทยที่พึงกระทำคือเป็นก้างขวางคอพวกชังชาติที่ต้องการให้เนชั่นทีวีล้มลง ดังนั้นขอให้ผู้ชมที่รักเนชั่นทีวีร่วมกันปกป้องและแชร์คลิปนี้กระจายออกไป สนธิญาณกล่าวต่อว่าหากผู้ชมเห็นคลิปที่ตนพูดในวันนี้เห็นด้วยก็ช่วยแชร์เยอะๆเพราะเท่ากับช่วยปกป้องเนชั่นทีวี ขณะนี้พวกชังชาติพยายามโจมตีบรรดาผู้ที่เป็นสปอนเซอร์โฆษณาเนชั่นทีวี คลิปนี้ตนไม่เอาไปพูดในเนชั่นไม่เช่นนั้นจะเป็นการเอาเครื่องมือมาต่อสู้เพื่อตัวเองจึงออกทำมาเป็นคลิปในเวลานี้เนชั่นได้แจ้งความดำเนินคดีกับสมบัติบุญงามอนงค์และใครก็ตามแต่ที่แชร์ข้อมูลข่าวสารไปรบกวนบรรดาผู้ประกอบการที่ให้การสนับสนุนโฆษณา ทำไมพวกนี้ต้องทำอย่างนี้เพราะอยากให้เนชั่นทีวีล้มลง ทำไมถึงอยากให้ล้มลงเพราะเนชั่นทีวีคือกองทัพอันสำคัญในการปกป้องประเทศชาติโอ้โห มึงเมาหรือเปล่าวะสนธิญาณฮะไอ้ต้อย ไม่ให้พวกชังชาติที่มีต่างชาติหนุนหลังวันนี้หลักฐานชัดเจนมากนายกก็พูดรัฐมนตรีต่างประเทศก็พูดเด็กที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายพวกชังชาติก็ออกมาพูด แหม ไม่รู้จะคิดยังไงก็หงายกาดต่างชาติโถ่เอ้ย นายสนธิญาณกล่าวต่ออีกว่าเนชั่นทีวีทำหน้าที่ฐานะสื่อของคนไทยที่พึงกระทำและควรกระทำเป็นก้างขวางคอของบรรดาเครือข่ายชังชาติถ้าเนชั่นทีวีล้มลงได้แน่นอนจะทำให้การรุกด้านข่าวสารซึ่งเขาใช้กระแสมายาคติประชาธิปไตยแบบตะวันตก ซึ่งเป็นประชาธิปไตยแบบบ้าๆบอๆ ประเทศตะวันตกกำลังชิบหายวายวอดเพราะประชาธิปไตยอยู่ในขณะนี้ให้ใส่หน้ากากก็ไม่ใส่บอกเป็นประชาธิปไตยจนติดกันเป็นล้านตายกันเป็นแสนเศรษฐกิจชิบหายวายวอดจนเกินพรรณนา มันอยากให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยแบบนั้น เนชั่นทีวีช่อง 22 เป็นก้างขวางคอถ้าท่านเห็นด้วยว่าเนชั่นทีวีคือกองทัพข่าวสารที่สำคัญของประเทศชาติเพื่อที่ประเทศชาติที่อยู่มาอย่างสงบร่มเย็น อยู่กันด้วยความสงบสุขแบบคนไทยมีความเมตตากรุณามีสายใยของศาสนาไม่มีการแบ่งแยกผูกพันหัวใจจนกลายเป็นสังคมที่มีความสุขความสงบ แต่มีความพยายามที่ทำให้ประเทศลุกเป็นไฟ ภายใต้มายาคติประชาธิปไตยผมย้ำว่าบ้าๆบอๆตามฝรั่งต่างชาติและฝรั่งต่างชาติพวกนี้เคยคุกคามเอารัดเอาเปรียบขูดรีดประเทศไทยของเราและประเทศเพื่อนบ้านจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกขอวิงวอนให้ท่านผู้ชมผู้รักเนชั่นทีวี 22 ช่วยกันปกป้องและกระจายคลิปนี้ออกไปผมจะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับนายสนธิญาณกล่าว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้สมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.รายจุดได้ชักชวนให้ร่วมกันแบนสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ให้เนชั่น โดยเมื่อนายสนธิญาณเผยแพร่คลิปนี้แล้ว สมบัติได้ช่วยแชร์คลิปนี้ตามคำขอบอกว่าสู้ๆฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยต้อยสนธิญาณชื่นหทัยในธรรม ถ้ามึงไม่เดินตามป๋าเปรมต้อยต้อยต้อยมึงจะมีวันนี้ไหมฮะ โอ้ยจุย ไปบอกว่าฝรั่งต่างชาติไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ไอ้พวกผู้ดีทั้งหลายประเทศนี้ถามคำจริงๆมึงส่งลูกไปเรียนที่ไหนกันเวลานั้น กูก็เห็นส่งไปอังกฤษส่งไปอเมริกาไอ้ชิบหาย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ สมรภูมิแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่นยังระอุ แต่เริ่มเห็นเค้าลางและแนวโน้ม ยกที่ 1 จากเริ่มแรกบอกไม่มีผลเพราะลูกค้าเป็นคนละกลุ่ม ต่อมาออกแถลงการณ์วอนให้หยุดแบนสปอนเซอร์ วันนี้สปอนเซอร์เริ่มถอนตัวออกมาเป็นแถว ล่าสุดสนธิญาณออกคลิปลั่นแจ้งความบก.รายจุด คุยเป็นกองทัพข่าวสารชาวเน็ตสวนทันทีกองทัพข่าวปลอมน่ะสิ fake news น่ะสิฮ่าฮ่าฮ่า ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ย้ำต้องกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ในการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนชาวไทย อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ